สวัสดีค่ะวันนี้อันมีเรื่องเล่ามาจากพระอาจารย์เฉานะคะจากวัดป่าใหม่ค่ายเสยนาที่จังหวัดพระคนครศรีอยุธยาจริงๆแล้วเนี่ยท่านมีวัดอยู่ที่วัดป่าบ้านมูเซอสามหมื่นทุ่งนะคะที่แม่สอดจังหวัดตาาค่ะท่านเป็นลูกศิษย์สายวัดป่านะคะจากหลวงปู่เจีเ๊ยะนะฮะหลวงปู่เจี๊ยจุนโทนั่นเองท่านเป็นพระปฏิบัติดีอีกรูปหนึ่งที่มีเรื่องเล่าที่น่าสนใจแล้วมักจะมาสอนกันนะคะเล่าสุดที่ได้ฟังมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับ,บวิญ,ญญาณหาที่เกิดค่ะวิญญาณเหล่านี้จริงๆแล้วเนี่ยท่านบอกว่า ก็พูดงา่ายว่าเป็นพวกภูมิของสัมภเวสีที่อาจจะตอนเป็นคนเป็นมีชีวิตเนี่ยไม่ค่อยได้ทาบุญดังนั้นพอตายไปนะคะเขาก็เล่ร่อนนะเป็นกลุ่มที่เป็นสัมภเวสีเล่ร่อนหาที่เกิดคือเขาค่อนข้างอดอยากอยู่อย,าอยา่างลําบากทีนี้ท่านก็ได้คุยกับพระรูปหนึ่งนะพระรูปนี้ท่านเล่าให้ฟังว่าท่านก็ทุดงทุดงเดินทางไปเรื่อยๆแล้วก็ไปเจอกับสัมภเวสีีนะเป็นผู้ชายคนหนึ่ง ดวงจิตหนึ่งเนี่ยมาเจอกันแล้วก็เอาไปไหนก็บอกไปหาที่เกิดเพราะว่าลําบากมากเลยเป็นวิญญาณเล่ร่อนแบบนี้เนะี่ยมันลําบากมันอดอยากอยากจะไปหาที่เกิดท่านก็ชี้ว่าไปหมู่บ้านนี้สิหมู่บ้านนี้คนใจดีเยอะนะอาจจะหาที่เกิดได้ไอ้วิญญาณสัมภเวสีนี้ก็เลยไปที่หมู่บ้านแห่งนี้แล้วก็กลับมาหาพระรูปนี้แล้วก็บอกไปไม่ได้อะบ้านนี้มีคนดีจริงๆเลยเนะี่ยคนดีเต็มไปหมดเลยเขาไม่ให้เข้า ก็คงคงมีเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลอยู่ไม่ให้เข้านะวิญญาณ่วไปคงไม่ให้เข้าบ้านนะอยู่จะไปเกิดตรงนั้นไม่ได้คืออาจจะบุญไม่ถึงอะไรแบบเนี้แล้วก็กลับมาใหม่ค่ะพอกลับมาใหม่เนี่ยนะเขาก็บอกว่านี่เขาอดอยากอยากหากินอะไรก็ไม่ได้เลยคือลําบากมากในโลกวิญญาณเขาอยากจะไปเกิดอ่ะทีนี้คุยไปคุยมาหายไปปุ๊บก,กลับมาบอกได้ที่เกิดแล้วนะได้ที่เกิดไปที่ไหนมีที่เกิดที่หนึ่ง ไปเกิดเป็นควายนะเดี๋ยวมีแม่ควายเนี่ยนะจะไปเกิดเป็นควายเขาบอกเป็นควายก็ยังดีกว่าเป็นสัมภเวสีเป็นวิญญาณเพราะมันลําบากกว่ามากการอยู่ที่พักก็ไม่มีอาหารก็ไม่มีถ้าไม่เคยทําไว้ก่อนเป็นควายยังดีซะกว่าก็ไปเกิดเป็นควายพาทังเอออยู่น้อยก็ไปเกิดเป็นควายกลับมาใหม่อ้าวหนบอกเป็นเกิดเป็นควายทําไมกลับมาใหม่ปรากฏว่าเขาเอาแม่ควายไปฆ่าก็ไม่ได้เกิดสักทีหนึ่ง มีเรื่องที่หนึ่งจบไปแล้วนะอีกเรื่องหนึ่งนะพระจาจาร์เชาท่านก็ได้คุยกับพระอีกรูปหนึ่งอีกอง์นึงเนี่ยท่านก็ไปเห็นวิญญาณประมาณเจ็ดแปดดวงเป็นผู้ชายหมดเลยก็ถามว่าจะไปไหนนะเขาก็บอกว่าเนี่ยจะไปหมู่บ้านนี้เดี๋ยวจะไปเกิดพร้อมๆกันเลยเจ็ดแปดคนเนี่ยแล้วแต่ละคนก็จะใส่เสื้อเป็นลายจุดบ้างพาดบ้างอะไรเงี้ยนะท่านก็สงสัยไปเกิดพร้อมกันเลยเหรอที่หมู่บ้านแห่งนี้เจ็ดคนแปดคนเนี่ยนะท่านก็ท่านก็ถามเลยเขาบอกใช่เดี๋ยวไปเกิดพร้อมๆกันเลยเนี่ยนะ เอาแล้วิญญ,ญาณก็ไปท่านก็สงสัยห,หมู่บ้านแห่งนี้คนเนี่ยมันเกิดได้ทีละคนไ้ยอย่างมากก็สองคนหรือสามคนนะเป็นแฝดน,นี่เจ็ดแปดคนไปพร้อมกันจะไปเกิดเป็นอะไรล่ะอืมตอนเช้าท่านก็ไปบินฑบาตท่านก็ถามชาวบ้านว่าแถวนี้มีสัตว์อะไรเกิดบ้างไหมคนมันไม่น่าจะเป็นไปได้มันก็ต้องเกิดเป็นสัตว์ใช่ไหมชาวบา้บานก็บอกม mm, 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 ีมีมีเมื่อคืนเนี่ยมีแม่หมูออกรูปมาเจ็ดแปดตัวพอดีเป๊ะนะกับวิญ,ญญาณเหล่านั้นแล้วท่านก็เลยไปดูปรากฏว่าเป็นหมู ตัวผู้เจ็ดแปดตัวแล้วไอ้เสื้อที่ท่านเห็นก่อนมาเกิดเนี่ยไอ้ที่วิญญาณเหล่านั้นจะมาเกิดเนี่ยมันเป็นจุดเป็นลายไอ้ลูกหมูเหล่านั้นก็มีจุดมีลายแบบเดียวกันเลยพระอาจารย์ชาวท่านก็เลยคุยกันเนี่ยนะว่าคนเหล่านี้เนี่ยที่มาเกิดวิญญาณเหล่านี้ก็คือทํากรรมมาร่วมกันนะมีมีคำกรรมมาร่วมกัน,นะก,รรมมก,นก็เลยได้มาเกิดด้วยกันแล้วก็กลุ่มเหล่านี้เนี่ยไม่ค่อยได้ทําบุญทําทานดังนั้นเขาอดอยากเขาลําบาก หลังความตายเขาเลยไม่มีจะกินไม่มีที่อยู่ที่อาศัยต้องเล่ยล่อนหาไปทั่วทีนี้เขายอมมาเกิดเป็นสัตว์ย่อมดีกว่าเป็นวิญญาณแบบนี้มันลาบากกว่าสัตว์ยังมีอะไรกินบ้างอะไรเงนะี้ยขนาดนั้นเลยอะ่ะนั้นท่ก็เลยบอกว่าคนเราอย่าประมาทยังมีลมหายใจยังมีชีวิตอยู่ทานศีลภาวนาให้ปฏิบัติเข้าไว้นะให้ตั้งให้ทำเอาไว้บ้างแหลนะอย่างน้อยมันก็เป็นทรัพย์สมบัติข้ามภพข้ามชาติกันได้และสิ่งน่งที่ท่านเตือนมาก็คือ ให้เราเนี่ยพยายามคิดดีพูดดีทําดีนะคะและอย่าไปตัดสินจะตัดสินใครก่อนที่จะรู้ความจริงไปคือบางครั้งเนี่ยเราไปรู้ไปฟังไปเห็นอะไรบางอย่างมาเราตัดสินคนคนนั้นแล้วหรือบางทีข้อมูลเราจ,จะนิดเดียวเราเราตัดสินคนคนนั้นเลยว่าเป็นคนไม่ดีเป็นคนอย่างนี้อย่างโน้นอย่างนี้เมื่อที่เราอาจจะเห็นข้อมูลไม่ครบถ้วนก็ได้เรา,าจ,จะรู้มาผิดฟังมาผิดหรือเห็นผิดผิดก็ได้คนคนคนั้นอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดดังนั้น ช่างจิตชัางใจดึงสติตัวเองซะก่อนนะคะว่าก่อนจะตัดสินใครให้ดูให้ดีให้ฟังให้ดีให้คิดให้ดีก่อนเราอาจจะพลาดอาจจะผิดตัดสินผิดก็ได้นะ,ะอันนี้ท่านก็มาเตือนสติกันอีกหนึ่งเรื่องที่ได้ยินมานะคะแล้วบังเอิญไจจะได้ยินจากที่อื่นมาด้วยก็คือเรื่องของพวกวิญญาณหาที่เกิดในวันพระเนี่ยนะท่านบอกว่าเคยสังเกตไหมว่าเด็กหลายคนเนี่ยยังไม่ทันจะโตแล้วก็ตายเด็กหลายคนยังไม่ทันจะโตแล้วก็ตายเพราะอะไรเพราะพ่อแม่นะคะก็เหมือนกับ มีอะไรกันนะ่ะในช่วงวันพระทําไมถึงเป็นอย่างนั้นในวันพระถ้าว่าเคยได้ยินกันมาครูบาอาจารย์บางท่านนั่นจะบบกว่านารลกปิดทาการก็คือไม่ทําการไม่มีการลงโทษในนั้นเนี่ยจะมีวิญญาณบางจะพวกเนี่ยเขาหนีมาเขาเรียกหนีมาหนีจากเขาจับหนีมาแล้วก็พอเออพอคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะไปมีอะไรกันวันนั้นลูกก็เข้าท้องเลยพอเกิดมาไม่นานอายุยังไม่เยอะเจ้าหน้าที่เขาเจอไงในโลกวิญญาณเขาเจอเาก็ตามจับกลับไป ก็ทาให้เด็กเนี่ยอาจจะอายุเ,เล็กๆก็ต้องกลับไปแล้วนะกลับไปแล้วเขาตามจับไปอันนี้เคยได้ยินนะคะอาจารย์จับเคยเล่าให้ฟังแล้วมั่อก่อนไ,อไปฟังที่ช่องเลยเขาก็เล่าแบบนี้แบบเดียวกันมันก็แปลกมันเป็นความเชื่อในโลกวิญญาณในโลกความในโลกทิศต่างๆนะคะอะไรแลวท่านอาจจะมีประสบการณ์เรื่องเล่าก็อย่าลืมเล่าแชร์กันบ้างนะคะเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความรู้แลวกันนะที่ฟังเพลินๆสนุกๆแต่ว่า มันก็เป็นการปิดความเสี่ยงเหมือนกันนะเพราะหากว่าเราตายไปแล้วเนี่ยโลกเหล่าน,นี้มันมีจริงขึ้นมาเราทําไว้ก็ไม่เสียหายแต่หากว่าเราไม่ทํามันไม่มีอะไรให้เราเป็นสมบัติในการดูแลตัวเองข้ามภพข้ามชาติเลยนะถ้ามันไม่มีจริงก็ไม่เป็นไรนี่สิ่งที่เราทํามันเป็นความดีมันก่อให้เกิดประโยชน์กับโลกเมนีตต่อไปด้วยไม่มีอะไรจะเสียถูกไหมฮะมีแต่เรื่องที่ดีทั้งนั้นเอง รวมถึงหากว่าท่านไหนอยากจะทําบุญนะฮอนก็จะมีครูบาอาจารย์ดีๆหลายท่านนะคะที่อันเชื่อว่าท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะก็เดี๋ยวจะโพสต์ไว้ที่ท้ายคลิปอยากจะทําบุญตรงไหนกับองค์ไหนอะไรยังไงก็ได้ะคะ่ะมีหลายอย่างมีทั้งหลวงพุธวัดป่าน้องแสงที่อุดรธานีท่านมีทําหลายอย่างนะคะทาถนนไปที่พระใหญ่นะคะซึ่งตัวนี้ทําเสร็จแล้วนะะก็เหลือทยอยจ่ายตังค์ให้กับ ที่มาทําให้นะคะแล้วก็ล่าสุดมีทําช้างนะฮะลูกปั้นช้างเพราะว่าหลวงปู่บัวพระอาจารย์ท่านอีกทีหนึ่งเนี่ยเคยเกิดเป็นช้างที่นี่หลวงู่เซศก็เคยเกิดเป็นหมูป่าที่นี่มันเวียนว่ายไปเกิดอ่ะเราเกิดเป็นหมูเป็นสัตว์เป็นหมาเป็นแมวกันมาหมดละดังนั้นก็ให้มองว่าทุกจิตวิญญาณมีความเท่าเทียมกันเพียงแต่เขาอาจจะโชคไม่ดีชาตินี้เกิดเป็นหมูเกิดเป็นหมาเกิดเป็นแมวแต่วันนี้เขาอาจจะเกิดเป็นเพื่อนเราเป็นพี่เราเป็นเพื่อนเราหรือเคยเป็นมาก่อนก็เป็นไปได้นะคะอ่ะลงถึง พระอาจารย์จิตจำลองนะคะวัดป่าบ้านบ่อร้างที่สกลนครท่านก็ช่วยโรงพยาบาลขยายห้องฉุกเฉินนะค,ะคือห้องฉุกเฉินรับคนป่วยแบบฉุกเฉินน่ะให้เตียงมันกว้างขึ้นรับคนที่กําลังจะตายอ่ะนะให้ได้รับการรักษาให้อ่จาก3มเตียงเป็น6เตียงอะไรเงี้ยขยายให้มากขึ้นนะคะ mm hmm. รวมถึงหลวงปู่คำแปลงที่ท่านกําลังสร้างเจดีย์อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่โบราณเขาพูดมาเนอันนี้สงการสร้างเจดีย์นี่ไม่น้อยนะมาพา,าเลยทีเดียวเดี๋ยวอาจจะโพสต์เอาไว้นะคะรวมถึงพระอาจารย์เฉานะคะท่านก็กําลังสร้างวัดวัดป่า ค่ายเสนาอยู่ที่พระนครศรีอยุธยาตอนีีส้สร้างไปได้เยอะแล้วนะคะใกล้จะเสร็จแล้วสามารถร่วมบุญกันได้ค่ะอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ